เคนยานะคะก็เป็นเหมือนกับอีกหลายประเทศในแอฟริกาค่ะที่ยังคงต้องพัฒนาด้านของการผลิตอีกมากทีเดียวนะคะแต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับธุรกิจหนึ่งค่ะเขาตั้งใจเรียกร้องนะคะให้มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมการผลิตทั่วประเทศพร้อมๆไปกับการตั้งเป้าหมายธุรกิจว่าจะทำให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ซีรูวาเวรูไวทาก้านะคะผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Funkids ได้เริ่มต้นธุรกิจของเธอเมื่อ เจ็ด ปีก่อนที่กรุงไนโรบีเมืองหลวงของเคนยาจากการที่ไม่สามารถหาเตียงนอนที่มีคุณภาพและให้ความรู้สึกปลอดภัยสำหรับลูกชายได้ตามต้องการจึงสั่งให้โรงงานเฟอร์นิเจอร์ผลิตเตียงขึ้นมาเป็นพิเศษก่อนจะพัฒนามาสู่กิจการ SME ที่ปัจจุบันส่งออกสินค้าไปทั่วแอฟริกาตะวันออกและต่อยอดมายังธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีให้กับเด็กอย่างหนังสือการ์ตูนที่สอนความรู้วิทยาศาสตร์ผ่านเรื่องราวต่างๆซึ่งมีที่มาจากโครงการที่เธอส่งเข้าประกวดจนได้รับรางวัลในระดับโลกบัณฑิตด้านการตกแต่งภายในจากมหาวิทยาลัยกลาสโกว์ของอังกฤษนะคะบอกว่าในเคนยา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนรวมไปถึงสิ่งทอและอาหารล้วนนำเข้าจากต่างประเทศคนเคนยา
Lies a huge gap in using creativity,
ส่วนใหญ่ชื่นชอบสินค้าจากต่างประเทศร้านขายเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตจากโรงงานของเธอบางราย
innovation, and manufacturing in the children's space.
ปฏิเสธที่จะ บอกลูกค้าว่าสินค้าผลิตในเคนยาในประเทศของเธอการที่เป็นผู้หญิงและเป็นเจ้าของกิจการคุมคนงานผู้ชายสัก
Round the world, children industries
ยี่สิบ คนยังเป็นเรื่องที่ผู้ชายส่วนใหญ่รับไม่ได้ค่ะซีรูจึงรณรงค์ให้มีการปฏิวัติการผลิตโดย เฉพาะกับกิจการ
To me, I find that a tragedy
SME เล็กๆซึ่งถือเป็นสิ่งที่
that ninety percent of the items in your home
จำเป็นสำหรับประเทศของเธออย่างมากรวมไป ถึงการพัฒนาฝีมือแรงงานที่ต้องการการสนับสนุนจากภาครัฐและผู้ที่เกี่ยวข้องในการมานั่งลงจับเข่าคุยถึงปัญหานี้อย่างจริงจังเพื่อหาแนวทางร่วมมือร่วมแรงกันรวมไปถึงการให้ความสำคัญกับการศึกษาและพัฒนาเด็กก็ยังมีอยู่น้อยมากการรณรงค์แก้ไขปัญหายังสะท้อนผ่านมายัง
are made.
character ตุ๊กตาของเล่นนะคะที่เป็นสื่อในการรณรงค์ให้สังคมของเคนยาตระหนักถึงคุณค่าและศักยภาพในตัวตนและความสามารถที่ตัวเองมีอยู่โดยเฉพาะในผู้หญิงรวมไปถึงการบ่มเพาะให้เด็กรุ่นใหม่ได้เล่นตุ๊กตาเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆเป็นต้น แม้ว่าเคนยาจะอยู่ไกลจากประเทศไทยนะคะและดูเหมือนว่าต้องใช้เวลานานทีเดียวกว่าจะสามารถสานต่อสิ่งที่ตั้งใจได้แต่เชื่อว่าคนไทยหลายคนคุณผู้ชมเองนะคะก็จะเป็นกำลังใจให้กับเคนยาประสบความสำเร็จตามที่ต้องการนั่นก็คือการปฏิวัติภาคอุตสาหกรรมค่ะส่วนบ้านเราเองก็ลองกลับมามองนะคะว่ามีส่วนไหนในสังคมที่เราพอจะช่วยเหลือได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะอย่างน้อยๆก็จะได้ทำให้สังคมรอบตัวเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ